ซูซูกิครับ ศักดิ์ศรีรถแข่ง Rg Gamma สตาร์ทมือครับ ใช้ได้หมดทุกระบบครับ เครื่องยนต์เงียบกริบ สีสวย ครบโอนภาษีเต็มหกเก้า อะไรหนึ่งสองห้า ทั้งคันครับ ชุดหน้า upside down ตรงรุ่น หล่อๆเลยครับ